อ้าวว่าไงน้องชาย ขอสักหมัดก่อน เอ้ย ได้นะ โอเค มันโล ยังโดนอีกนะ อุ้ย แย่ละ ได้อยู่ ได้รถ เฮ้ย ตายไปละอุ้ย น่ากลัว อัพ W ต้อง W นำตานี่ เอามาพอดีเลยไอ้น้อง บุ้ม กูได้กลิ่นคนตีกับมึงโดนแล้ว สองหมัดเต็มๆบุ่ม ไปแล้วเพื่อนเจอกัน อุ้ย อุ้ย นั่นไงว่าแล้วมันต้องอยู่แถวนี้ อุ้ยโอ้ ตรงนี้แฟดดีกว่า ไปละ เอ้า ไหวไหมวะ ได้วะได้อยู่ได้ก็แย่ละไปแล้วเพื่อนเจอกัน บกต่อไม่ไหว เดี๋ยวโดนดึงเลือดแล้วมันแรงเกิน มันควรจะกลับมามันโลค่ะนะอ้าวไม่กลับวะ รอจังหวะเลยเรามีแฟตเดี๋ยวออินยังไงก็ตาย เอ้ากลับมาดิ อุ้ย รีบ จะหนีไปไหน หมัดบลูทูธ มึงจะเอาด้วยเหรอ จะเอาด้วยเหรอมึงก็มาดิ ดิกูมี W เพื่อนมาดิ เพราะมันไม่เล่นเลยวะ มึงไม่เล่นใช่ไหมงั้นกูกลับ มึงนี่หลายรอบนะวะ มึงมีสไตล์เบเกอร์จะหนียังไงอะไหนไหนมึงบอกนี่มึงจะหนียังไง เต็มที่เต็มที่ไปไหนจับทุ่ม ตายแล้วมึง ขอป้อมนะเพื่อน ไปละ ไปละ เข้าไปตีมะนาวเยอะเกิน แรงเวอร์ คนเยอะดีว่ะ อาชิบหายละ เอ๊ะหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้ ลากออก อุ้ยเชี่ยมันอติสวน มา ไปแล้วเพื่อน เจอกัน ไม่ไปแล้วกัน อุ้ย อุ้ย เอาหมด มันแฟดแล้ววะเพื่อน เอ้า อะไรวะน่ะ ไปละ ซันเดนสกาย โอ้ยห้าวเกินนี่ล่ะ ไม่มีอันติวะ หนีไปไหนอยู่เนี่ย น่ารำคาญอยู่ เฮ้ยตอนนั้นวิ่งเร็วอยู่ละ รำคาญแท็บมนุษย์ คือคาตาวิ่งมาโคตรเร็ว ไหวเหรอเพื่อนมึงไหวกับกูเหรอ มึง ไหวกับกูเหรอ อุ้ย อุ้ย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  ล่อมันได้ไหม ล่อมันไหมใกล้ เลือดกำลังรีอยู่ เออน่ะคนส้นตีนมัน ไอ้เหี้ยมันโคตรเด็กเกรียนเลยวะมานี่ดิ เอ้ามันคิดว่ามันไหววะหมานี่ เอ้าแฟดเลยวะตาย ไหวแล้วเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดูดเลือดอุ้ย มันเอาหมดเลยวะ มันไม่มีใครมายุ่งกับเราเลยเว้ยใครมันจะมากล้ามายุ่งกับเราวะไอ้เหี้ย ของเกิดชิบหาย จบเกมจบเกม เจอกันเพื่อน GG GG จะตีกันวันไหนตายวะเนี่ย ฟาร์มไปเรื่อยๆเป็นแทงทั้งคู่ แต่จังหวะนี้เหมือนจะใส่ได้เลยอุ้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 ยนี่จังหวะใส่หรือโดนใส่วะได้อยู่ เรียบร้อยแล้วมัน TP ทำไมวะ ขอกินตัวหนึ่งเพื่อน เงียบ มันหนีทัน กูว่าได้นะเพื่อนตัวเนี้ยกูว่าเล่นได้ กูว่าเล่นได้ โอเคสไลด์ไปแล้ว เอามันดิ ใบให้ เอ๊ะกูได้กินอีกตัวละ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะ รอ ในพุ่มนั้นไม่มีวิชั่น มานี่ เอ้ยสไลด์แล้ว ใบด้วยไปไหนน้อง เอาไปเลยเพื่อนไม่มีกัด มันเอาอีกแล้ว ไอเชี่ยกูตีเปอร์เซ็นต์เลือดเพื่อนมึงจะสู้ยังไงกูตีเปอร์เซ็นต์เลือดตีเปอร์เซ็นต์เลือด เอ้า ตายไหมน่ะ เอ้ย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 ป่ามา เอาทีละตัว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  ทีละตัวเพื่อนทีละตัวทีละตัวไอสัตว์เดี๋ยวมันแฟดออกไปละ มาดิ มาดิไอเชี่ยมันให้เกาะก็ด้วย มา เอ้ยเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือด แจ๊ะ เอาหมด แล้วกูก็จะเอาป้อมมึงด้วย มันไปแล้ววะ แล้วเพื่อนกูตายเลย แล้วกูเอาป้อมสอง กูมาไฟแล้วเพื่อน อ้าวมันเปิดกูละเอาเลย ไปไหน ยำเฮ้ยอีเชีย มันว้าปะเติม ไปไหนน้อง มันวิ่งเร็วกันจังเลยอ่ะ นี่กูมีรองเท้าวิ่งไวนะไอเซนาแฟต อุ้ยอุ้ยเซราดแรงเกิน น่ารำคาญดิ อุ้ยอุ้ยวะโก้โอ้ตาย มาแล้วเพื่อน เอามันโดดพลาด งำ ไม่ต้องดูดเลือด เอาตายหมด อะไรวะเนี่ย แล้วมันจะเอาซีลาดให้ได้แล้ววะแต่เสียใจวะเพื่อน กูยังอยู่ตรงนี้ ไอ้ตัวนั้นจะรอดปะ ไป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 เอามันให้หมดเอามันให้หมด damage ลงกับกูหมดแล้ว เอาเต็มที่เต็มที่ย่ำ โอ้ยสวยมันไปเอาบาลอนคนเดียวเลย ตีกูอย่าตีเพื่อนกูตีกูเพื่อนตีกูตีกูเออตีกูตีกูนี่เออ เออตีกูตีกูไอ้เหี้ยเรือเด้งโคตรแรง ตีกูตีกูเออเลือดเด้งเด้งเด้ง ตีกูตีกูอีก อุ้ยเลือดเด้ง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 โคตรแรง มันจบแล้วเว้ยเพื่อน เอาอะไรมาชนะวะจังหวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูคิดไม่ออกเลยวะมันจะชนะยังไงวะ ไปเพื่อน GG GG กูตีป้อมกูตีป้อมกูตีป้อม GG ครับ GG และหวังว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมที่ดีของคุณ See you next game.